วิชาธรรมะ ธรรมศึกษาชั้นตรี จตุกะหมวดสี่ พรหมพรหมวิหารสี่ หนึ่ง เมตตา ความรักใคร่ ปรารถนาจะจะให้เป็นสุข สอง กรุณา ความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ สาม มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สี่ อุเบกขา ความวางเฉย ความวางเฉย ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงกับถึงความวิบัติ อธิบาย พรหมวิหาร พรหมวิหารสี่ แปลว่า ธรรมอัน ธรรมอัน ธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของพรหมคือผู้ประเสริฐ หรือผู้ใหญ่หมายถึง ธรรมเป็นหลักประจำใจของผู้ประเสริฐ ธรรมที่ผู้ใหญ่พึงประพฤติ เป็นธรรมที่กระตุ้นให้ผู้เป็นใหญ่สงเคราะห์ อนุเคราะห์ผู้น้อย มีสี่อย่างคือ หนึ่ง เมตตา ความรักใคร่ ปรารถนาจะให้ความสุข
จะให้
จะให้เป็น จะ จะให้เป็นความสุข หมายถึง
จะให้เป็นสุข
จะให้เป็นสุข หมายถึง ความ ความรักใคร่ สนิทสนมที่ปราศจากความกำหนด กำหนัด ความปรา ความปรารถนาดีมีไมตรีจิต ต้องให้ ต้องการให้ผู้อื่นและสัตว์อื่นมีความสุขความเจริญ สอง กรุณา มีความสงสาร คิดจะช่วยให้ผู้ให้พ้นทุกข์ หมายถึง ความหวั่นใจหวั่นใจ
วัน
เมื่อ เมื่อเห็นผู้อื่นและสัตว์อื่น ได้รับทุกข์ร้อน คิดจะช่วยปลดเปลื้องจากความทุกข์ สาม มุทิตา ความพลอยยินดี เมื่อผู้อื่นได้ดี หมายถึง ความดีใจ ความเบิกบาน ความเบิกบานใจ มีจิตผ่องใส บันเทิง มีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความ ได้ดีมีสุข ได้รับ ได้รับความสำเร็จ จริตเจริญเจริญงอกงาม ยิ่งขึ้นไป สี่ อุเบกขา ความวางเฉย ได้ ดีใจไม่
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่ได้ดี ไม่เสียใจ
ไม่ดีใจไม่เสียใจ
เมื่อ ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ หมายถึงความวางใจ เป็นกลาง เมื่อเห็นผู้อื่นได้รับวิบัติ โดยพิจารณาพิจารณา ว่าสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมมีกรรมเป็นของของตน ผู้ทำกรรมดี ย่อม ได้รับผลได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึง ความวิบัตินั้นๆ พรหมวิหารสี่อย่างนี้ควรเจริญ เจริญต่างๆเวต่าง เวลาเวลา กันตามความเหมาะสม คือเมตตาควรเจริญในเวลา ปกติ ทั่วไป กรุณาควรเจริญเมื่อเห็นผู้อื่นได้รับความทุกข์ มุ มุทิตาควรเจริญเมื่อ เห็นผู้อื่น ได้ดีได้ดี อุเบกขาควรเจริญเมื่อ เห็นผู้อื่นถึงความวิบัติ ซึ่ง ไม่สามารถช่วยเหลือได้ เช่น เห็นคนกำลังถูกประหารชีวิต หรือเมื่อเห็นผู้ อื่นเจริญรุ่งเรือง เช่น เห็นคน สร้างเนื้อ สร้างตัวมีหลักฐานมั่นคง เป็นต้น ธรรมทั้งหกธรรมทั้งสี่อย่างนี้ ที่แผ่ ไปโดย พระเจ้า เอ้ย ที่แผ่ไปโดยจำเพาะ เจาะจงตัว จัดเป็น พรหมวิหาร ที่ส่วน ส่วนที่แผ่ไป โดยไม่จำเพาะ เจาะจงตัว ไม่มี จำกัดจำนวน ไม่มีประมาณ ประมาณ ไม่มีเขตแดน จัด เป็น อัปปมัญญา แปลว่า ตะ ภาวนา มีสัตว์หาประมาณมิได้เป็นอารมณ์ ผม Zac Kaewsalee ครับ